ครับผม
ครับ
อะไรคุณแม่เริ่มแล้วประเด็นแรงเริ่ม
แรงมากเลย MV เนี่ยนะ
ไม่ค่ะไปเล่น MV ฟัง
อะไร MV ก่อนเพลงก่อน
เริ่มเลยได้ไหม
เอ็มเริ่มเลย
เพลงก่อนเพลงก่อน
อ่า
อ่ะเพลงเป็นยังไงบ้างกับ
เลย
MV ใช่ไหมครับ
เลดี้ปาง
อ๋อโอเคก็ชื่อเพลงว่าจีบแบบไม่จีบ
อ่
เออ
งงไหมครับ
า
เอาไม่งง
ไม่แต่ ไม่งงว่ามันตรงสถานการณ์ปัจจุบัน
เออ
ใช่ครับผมก็เป็นเพลงของพี่เลดี้ปรางครับผมที่เขาก็มีโอกาสได้ทักมาเชิญชวนอยากได้พระเอก
อ่า
MV นั่นแหละครับผมก็ทักมาชวนเราไปเล่นติดต่อไปเล่นแล้วก็ยินดีไปเล่นเลย
อ่า
ตอนที่เขาชวนมาเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นไงบ้าง
ก็ตอบตกลงนะครับ
แล้วเคยร่วมงานกับพี่ปรางมาก่อนไหม
อ่า
เคยเจอที่อีเวนต์ครับผมแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ร่วมงานที่เป็นงานเพลงงานแสดงหรือว่างาน MV อะไรพวกนี้ครับผมพอพี่เขาติดต่อมาแล้วแบบเรารู้ว่าเราจะมีโอกาสได้เล่นกับพี่เขาด้วยแล้วก็โอเค
อ่าฮะ เขาบอกเราว่าไงตอนที่เขาชวนโทรมาชวนเขาบอกเป็นพระเอก
เรารับเลย
MV แนวไหนยังไง
เหมือนทักมาว่าประมาณว่าแบบน้องกราฟวันนี้วันประมาณวันที่เท่านี้ว่างไหม
อ่า
อยากได้ติดต่อให้แบบมาเป็นพระเอก MV หน่อย
คือดิวตรงเลย
เออ
เลย
เดี๋ยว
แล้วยังไง
ถามเขา
ไม่ผ่านผู้จัดการด้วย
ตัดสินใจตอบเลย
ใช่พอพี่เขาติดต่อมาเสร็จปุ๊บเราก็ไปบอกผู้จัดการว่าพี่ว่าโอเคแล้วก็ตอบตกลงเลยว่า
อ่า
มีถามเขาไหมคะทำไมถึงเลือกเราไปเล่น
แบบโอเค ไป
MV เขา
ไม่ได้ถามครับแต่ว่าผมแอบไปดูมาได้ยินที่พี่ปางเขาเหมือนเป็น interview ก่อนปล่อยก่อนเปิดเพลงว่าแบบเขาอยากได้พระเอก MV ที่เวลายิ้มแล้วเหมือนกับว่าอย่ายิ้มแบบนี้นะแบบไม่อยากให้ยิ้มอยากได้ผู้ชายที่ยิ้มแล้วรู้สึกว่าโลกสดใส
เออ เออ
ดูละลายอะไร
แล้วพอได้ร่วมงานจริงๆได้ถามเขาไหมคะว่าชีวิตจริงเขาจีบหรือไม่จีบ
เออ
ไม่ได้ถามเลยเหรอ
ไม่แล้ว
ไม่กล้าถามครับ
character เราเขามีแบบ reference ให้เราไหมว่าให้
เออ
inner เราเป็นใคร
inner เป็นใครเหรอครับ
ออ่างไหมออ่างไหม
อ๋อนี่คือหลอกถามเหรอ ผมไม่รู้ครับผมแต่ว่ามีพี่ผู้กำกับเขาบีบเขาบอกว่า
อ่า
อยากได้เด๋อเด๋อ
อ่า
เขาบีบมาแค่ว่าอยากได้แบบเด๋อเด๋อเนิร์ดเนิร์ดนิดนึง
เออ
ใน MV เหมือนแบบเป็นผู้ชายที่แบบ ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเยอะครับก็จีบเด๋อเด๋อไปอย่างนั้นนะครับผมอะไรอย่างนี้
เราก็เลยยิ้มให้เขาดูทีหนึ่งเป็นไงสไตล์ที่เรายิ้มไป
ก็ยิ้มปกติ
ยิ้มแบบไหนลองโชว์ให้ดูหน่อยค่ะ
มีแบบ
ยิ้มไงยิ้มแบบจีบไม่จีบ
ไม่มัน มีหน้าพี่อกลอยขึ้นมาไหม
อุ้ยแรงเกิน
อุ้ยแรงเกิน
โดนฟ้อง
ไม่รู้ครับ
เออ
ในบรรยากาศ
ผมไม่รู้อะไรเลยครับ
แล้ว
ไม่มีแซวหรอพี่กัฟ
เออ
มีพระเอกออ่างมาอยู่ในกองไหม
มีแต่พระเอกกอครับ
มีไหม
ก็คือคนนี้
ไม่
ไม่มีเนาะ
พระเอกคน
ไก่
ผมเองครับ ใช่ผมเองครับ
ไม่มีแอบเห็นใครมาให้แอบให้กำลังใจกันบ้างเลยเหรอ
ไม่มีครับ
ขอความลับมีส่งของ
เราเก็บความลับหรือเปล่า
เออเราเก็บความลับหรือเปล่า
ขวัญที่กองไหมมีส่งของขวัญที่กองไหม
อันนี้คือสามผมใช่ไหมครับ
ครับ ครับนี่แหละ
ให้เราหลุดไง
มันเป็นเขาเรียกว่าแหล่งข่าวสิ่งแวดล้อม
เออ อ่า
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เจ๊คืออะไร
มีต้นไม้อะไรมาส่งที่กองไหมพี่กัฟ
ที่กองมีเยอะ
ต้นไม้อะนะ
ต้นไม้มีเยอะมากเพราะว่า
ไม่มีส่งมา messenger ส่งมา
ข้างนอกมันก็จะเป็นแบบสวนเป็นป่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
มีใส่กระถางบอ
แล้วเขานั่งรออยู่ตรงนั้นเหรอ
หมายถึงอะไรครับเนี่ย
พี่คนนี้ออ่างเขานั่งรออยู่ตรงนั้นแถวๆสวนเหรอหรือยังไง
ไม่เห็นนะครับ วันนั้นไม่เห็นวันนั้นไม่เห็น
ไม่ยอมหลุดเลยนะเรา
เราดูมีพิรุธอ่ะเราดูมี
วันนั้นไม่เห็นแปลว่าวันอื่นเจอเหรอคะ ว้าย
อ่า
คนอื่นไม่รู้ครับ
อ๋อ
คนอื่นไม่รู้แต่วันนั้นไม่เห็นครับ
เออเอาล่ะ
กับมีแซวไหมมีแซวพี่ปางไหมเห็นข่าวเห็นอะไรเขาเนี้ย
ไม่ได้แซวครับผม
กลัวโดน
ไม่กล้ากลัวพี่เขาโกรธครับ
เออ
ในใจลึกๆเราเชียร์ไหมครับ
เออ
คือเราก็ไม่รู้ถึงข้อเท็จจริงไงครับว่ามันจริงเท็จแค่ไหนเราก็เลือกที่จะอยู่เงียบๆดีกว่า
อ่า
ไม่แต่เราก็ต้องเช็คก่อนหรือเปล่าเพราะเดี๋ยวมันจะต้องเกรงใจไง
ไม่รู้ กลัวพี่เขาแบบ
อ่า
ไม่เราไม่เช็คก่อนหรอแบบกลัวแบบเกรงใจเดี๋ยวพี่โอมเขาจะอะไร
ไม่ได้เช็ค
อ่
อย่างเงี้ย
ไม่ได้เช็คอะไรเลย
า
อ๋อ
แต่เราเห็นข่าวใช่ไหมคะว่าเขาแบบว่าเอ้ยน่าสนใจกัน
ก็เห็นบ้างครับ
แต่เท่าที่ร่วมงานพี่ปางเขาเป็นไงน่า
เห็นบ้างเห็นบ้าง
อ่า moment เขาเป็น
รักน่ารักอย่าง
ก็น่ารัก
ยังไงอ่ะ
ที่หลายคนเขาชมไหม
อยู่แล้วครับผมคือพี่
อ่า
เออ
ปังเรามีโอกาสได้ร่วมงานกันผ่านอีเวนต์หนึ่งตั้งนานแล้วครับ
เออ
อ่า
ผมคือพี่เขาก็น่ารักตั้งแต่ตอนนั้นแล้วพอ
อ่า
อ่า
เจอกลับมาเจอถ่าย MV พี่เขาเฮฮาสนุกสนาน
เออ เรียกว่าเขาเป็นผู้หญิงที่เหมาะกับที่จะมี
เขาเขา
status จีบแบบไม่จีบไหม
ก็ควรนะครับ
เออ เออควรเนาะเออ
ก็ควร
เขาดูสดใสเหมือนคุณมีความรักไหมเขาดูสดใสเหมือนคุณมีความรักไหม
อะไรนะ ไม่รู้เลย
ไอ้นี่สัมภาษณ์
เราอ่ะพี่รุ้
ไม่รู้เลยไม่รู้ครับ
เอาไปเรื่องที่เรารู้ดีกว่า
อ่า
ล่าสุดอะคอนเสิร์ตที่จาการ์ตาเนอะมันมีการแบบ
เออ
ครับ
เหตุการณ์ที่เราไม่ได้ไปอะไร
เออ
ดีครับคุยเรื่องนี้ดีกว่า
อย่างเงี้ย อ่า
ยังไงยังไง
เมื่อกี้อัน
อันนี้ดีแล้วหรือว่ามันมียังไงพี่
นี้ไม่แตก
เออ
กับ
ชี้แจงหน่อย
คือเหมือนกับว่ารอบแรกเมื่อประมาณช่วงไหนครับ
ก็
ที่ผ่านมาแล้ว
เออ
ปลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับผมเราก็มีโอกาสจะได้ไป
จาการ์ตานะคอนเสิร์ตแล้ว
fan meeting ที่จาการ์ตาครับผมแต่ว่าเกิดอุบัติเหตุครับผมเหมือนกับว่า
โอ้โหมันสวรรค์มากเนี่ย
มีปัญหานิดหน่อยทำให้เหมือนกับสถานที่จัดไม่ได้ครับผมเราก็เลยต้องเลื่อนจัดมาเป็นวันที่19 เดือนนี้
เดือนนี้
แทนครับ
ซึ่งจริงๆนะตอนนั้นก็เหมือนมันค่อนข้างจะกระชิดมากๆเลยกระชั้นมากๆว่าแบบเฮ้ยวันรุ่งขึ้นแล้วจะต้องบินเราไม่ได้ไปเลย
ใช่ ใช่ครับผมก็นั่นแหละครับเราก็สงสารพี่แฟนคลับแล้วผมเพราะว่าเราก็รู้ว่าพี่แฟนคลับเขาอยากเจอเรา
อืม อืม
เราก็ตั้งใจที่จะไปมอบความสุขให้พี่แฟนคลับด้วยครับผมแต่ว่ามันก็ด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยแหละครับผมเราก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักก่อนด้วย
อย่างโชว์ที่ซ้อมไปตอนนั้นมันต้องยังไงบ้างคะ
ก็โชว์เดิมเนี่ยแหละครับที่จะไปรอบนี้ครับผมแค่เลื่อนมาครับผมแค่เลื่อน
เออ ซึ่งณวันนั้นครับก็เลยไลฟ์
ใช่วันนั้น
ฮิวใจแฟน
ใช่เพราะว่าเรารู้ว่ามีทั้งพี่ๆแฟนคลับชาวไทยที่บินไปที่อินโดด้วยแล้วก็มีพี่ๆจากหลากหลายประเทศเลยที่บินไปที่อินโดเพื่อไปหาเราในงาน
เรื่องที่นางไปโชว์นั่นตอนนี้ที่
fan meet นี้ครับผมเราก็เลย
นางจะไปแล้วไม่ได้ไปแล้วไปมาแล้ว
เลือกจะไลฟ์แฟนคลับเอ้ยไลฟ์ IG หน่อยดีกว่าเพื่อให้พี่ๆแฟนคลับเขาแบบได้พูดคุยกับเราด้วยเพราะว่าเราก็กลัวพี่ๆแฟนคลับเขาจะนอยเสียความรู้สึก
ไปจาการ์ตาหรือไปไหนสักที่
อย่างครั้งนี้มีอะไรพิเศษ
แล้วอันนี้คือมันได้วัน ใหม่หรือยังพี่กับได้วันใหม่หรือยังวันใหม่
วันใหม่ได้แล้วครับผมตอนนี้ก็น่าจะจัดขึ้นในวันที่19เดือนนี้ครับพฤศจิกายนนี้ครับผม
อย่างครั้งนี้มีอะไรพิเศษกว่าเดิมไหมเพราะว่าเราพลาดในการจัดมาสองครั้งใช่ปะ
สองครั้งครับ
โชว์ก็คือโชว์เดิม
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวพลาดในการจัดครั้งนั้นมานี้มีอะไรพิเศษหรือว่าพิเศษให้กับแฟนๆไหม
ครั้งเดียวค่ะ
ก็เป็นโชว์เนี่ยแหละครับก็คิดว่าน่าจะเป็นโชว์เนี่ยแหละเพราะว่า
เออ
เราก็พยายามจะเตรียมโชว์ที่คิดว่าพี่แฟนคลับเขาน่าจะชอบน่าจะประทับใจไปทำไปโชว์ให้พี่แฟนคลับดูครับผมก็หวังว่าจะสนุกไปด้วยกัน
เห็นบอกว่าครั้งนี้ที่เราจะแก้มือคือมีโหนสลิงด้วย
มีขยายเวลาเพิ่มไหม เฮ้ย
ไม่
ไม่มี
อันนี้
ฟังแสดง
ไม่รู้
ข่าวลวงข่าวเท็จข่าวเท็จ
เออข่าวลวงข่าวเท็จไง fake news
ไม่ ครับไม่ครับ
อ่า
มีแอบใจวิวอยู่ไหมเพราะครั้งแรกมันโดนเลื่อนใกล้ๆวันอย่างเงี้ยครั้งนี้มันก็แบบว่าใกล้เหมือนกัน
คือถ้าเลื่อนมันก็ยังไม่ได้รู้สึกหวิวเท่าไหร่ครับผมแต่ว่าถ้าเป็นเขาก็ยกเลิกเนี่ยครับอันนั้นอาจจะหวิวมากกว่าครับผมแต่ถ้าเลื่อนก็ยังโอเคเพราะอย่างน้อยเราก็แค่ได้เจอพี่แฟนคลับช้าขึ้นแต่สุดท้ายก็ได้เจอกันอยู่ดี
อืม แต่เรื่องคิวเรื่องอะไรไม่นี่
ไม่สลวน
ก็ถามว่าสลวนไหมก็อาจจะนิดนึงเพราะว่าเราจะต้องไปเบียดกระชั้นชิดให้มันอยู่ในช่วงเวลาที่เราวางไว้แล้วด้วยครับผมแต่ก็เพื่อพี่แฟนคลับก็โอเคครับ
เออนี่ไม่ได้บินครั้งเดียวก็คือเดี๋ยวจะมีบินต่ออีก
อ๋อใช่ครับผมก็เดี๋ยวหลังจากงานแฟนมีตที่จาการ์ตาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็กลับมาที่ไทยแล้วเราก็บินต่อเลยที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
ใช่ไหมพี่กัฟ เป็นงาน MTV
ใช่ครับเป็นงาน MTV Asia ครับผมที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
อ๋อ โอเค
โอเค
ขอบคุณนะคะ
โอเค จบ
ประเด็นนี้แน่นอน
ตรงนั้น
โอเคคณาวุฒิตรงนี้หน่อยนะหนึ่งสองอีกทีนะคะหนึ่งสอง
อ่ะ insert จ้า
เอ
พี่ต๋อง พี่ต๋องพี่ต๋อง
พี่หวานไปไหนครับวันนี้
หรือว่าโดนตัดเรื่องพี่ปางเยอะกว่านะ
พี่ต๋ อง
ครับ
เออ รับมาพี่ก่อนลูก
ได้ครับ
หนึ่งสองสาม ครับอีกทีลูกแนวนอน
ดูไหมหน้าหมวย ดูปะ
โอเคเรียบร้อย
พี่กัฟ อ่า
ได้ครับ
ได้